Love is me, love is you, love is everywhere.
เอ้า หนู หนูเดี๋ยวก่อนสิ มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้มืดๆคนเดียวละลูก รอผู้ปกครองมารับเหรอ งั้นเข้าไปรอด้านในร้านนะก่อนได้นะลูก ตรงนี้มันมืดนะลูกมันอันตราย ไปเถอะลูกไม่ต้องเกรงใจหรอกไป ไปรอด้านในก่อนลูกปะมา เข้าไปนั่งข้างในก่อนก็ได้นะลูก ข้างนอกเนี่ยพอเวลาตอนเย็นๆเนี่ยยุงมันเยอะลูก มานั่งรอสบายๆในร้านก่อนนะ หิวไหมอะ ร้านนะมีขนมหวานด้วยนะ อยากกินอะไรไหมลูกหืม อ่ะ ลองดูว่าอยากจะสั่งอะไรหรือเปล่า เค้กมะพร้าวเหรอลูก เอ๊ะไม่แน่ใจว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่านะ แป๊บนึงนะลูกนะ เตอร์ เตอร์ดูในตู้ให้หน่อยสิลูกว่ายังมีเค้กมะพร้าวเหลือไหมลูก
มีครับ เหลือชิ้นเดียวพอดีเลย
ดีเลยลูกงั้นเอาลงมาด้วยนะ เหลืออยู่พอดีเลยลูก งั้นไปนั่งก่อนนะ เดี๋ยวนะหยิบไปให้นะ ตามสบายนะลูกนะ ไม่ต้องเกรงใจ
นี่
อยู่คุยเป็นเพื่อนน้องเขาก่อนนะลูกเตอร์ น้องเขารอผู้ปกครองมารับนะลูก แม่ว่าน่าจะอายุใกล้ๆกันละมั้ง เดี๋ยวแม่เคลียร์ร้านก่อนนะ
ไงหวัดดี อืม ชื่ออะไรเหรอ เราอีสเตอร์นะ เรียกเตอร์เฉยๆก็ได้ ไม่สบายหรอ ทำไม ใส่ผ้าปิดปากอะ เจ็บคอก็เลยพูดไม่ได้ใช่ปะ <coughs> งั้นเขียนแทนได้ปะ เดี๋ยวเราไปเอาปากกากับกระดาษมาให้ รอแป๊บนึง นี่ ว่าแต่อยู่โรงเรียนอะไรอะ โหใช่โรงเรียนที่ใหญ่ๆนั้นปะที่มีสระว่ายน้ำด้วยอะ อืม โอ้ดีจังเลยอะ เรานะ ว่ายน้ำในสระแค่ไม่กี่ครั้งเอง แต่ว่าแต่ ลายมือสวยนะเนี่ย ทำไงให้เขียนได้เงี้ย สอนได้ดี เรานะ ลายมือห่วยชะมัด บางทีเขียนเองอ่านไม่ออกเองเลย แล้วทำไมวันนี้กลับค่ำจังอะ กวดวิชาข้างหน้านี่หรอ โอ้ขยันจังอะ ขนาดพ่อกับแม่เรานะบังคับเราไปเรียนแทบตายเรายังไม่ไปเรียนเลย แค่คิดก็ขนลุกแล้ว นี่ขนาดอยู่หน้าบ้านเราเอง ชอบเค้กมะพร้าวเหรอ ไม่ งั้นลองชิมโกโก้ฝีมือเราปะ เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง ปกติแม่เราอะไม่ให้เราชงขายลูกค้า อร่อยแน่นอนรับรองไม่ต้องทำหน้ากันนะ นายโชคดีที่กินคนแรกเลยนะเนี่ย งั้นเราไม่รู้นะ มาแล้ว นี่ ชิมสิชิมสิ ชิมเลย เป็นไงอร่อยไหม ทำไมทำว่างั้นอ่ะ อ๋อลืมไปว่าเจ็บคออยู่ งั้นไม่ต้องกินแล้วก็ได้ อืม กินไปก็ไม่อร่อยอยู่ดีใช่ไหมอ่ะ ครึ่งนะ อ๋อ ใส่นมเพิ่ม อืมได้งั้นไว้รอบหน้าเราจะลองนะ แล้วก็ยังไงมันเป็นหนูทดลองให้ หมายถึงว่ามาชิมให้เราอะ ไว้รอบหน้ามาชิมให้หน่อยนะไว้เราคอหายเจ็บกันก็ได้หายป่วยน่าจะดีขึ้น อืม อืม หายไวๆแล้วกัน
เตอร์พ่อเรียกนะลูก
ครับ งั้นเดี๋ยวเรามานะ ว่าไงพ่อ
ฮิวอยู่นี่เอง
แม่
ฮ่าฮ่าทำไม
รู้ได้ไงครับว่าผมอยู่นี่
อ้าวก็คนที่เรียนพิเศษอะเขาบอกว่าลูกอะเดินมาทางนี้แม่ก็เลยลองเดินตามออกมาดู
นี่แม่มารับผมเหรอครับ
อ้าวก็วันนี้เผอิญแม่ว่างก็เลยขอมารับลูกกลับบ้านนะจ๊ะ กลับด้วยกันนะ
ครับ
อ่ะ นี่คุณแม่ของน้องเหรอคะ
อ๋อใช่ค่ะเออไม่ทราบว่าลูกชายฉันไปรบกวนอะไรคุณหรือเปล่าคะ
โอ้ยแหมรบกวนอะไรกันล่ะคะก็มีลูกค้าเข้ามานั่งในร้านก็ต้องยินดีต้อนรับอยู่แล้วค่ะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ
อ๋อไม่แล้วค่ะเดี๋ยวจะขอตัวกลับแล้วค่ะ
อ๋อโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปส่งค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ มา
งั้นขอตัวกลับก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ไว้มาใหม่นะหนูมานั่งเล่นก็ได้นะ
ครับ
อ๋อหนูเอ๊ะว่าแต่หนูชื่ออะไรนะลูก
ชื่อนิวค่ะอุ้ยขอโทษนะคะรถขวางอีกแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
อ้าวเขากลับแล้วเหรอครับ
อืมกลับไปแล้วลูกเมื่อกี้แม่เขามารับน่ะ
เสียดายกลับซะและ ไม่ทันได้ลากันเลย
นี่แต่ว่าแม่เขานะสวยมากเลย
อืม
ถ้าไม่บอกนะคิดว่าเป็นพี่สาว ไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่นะทำไมเขายังดูหน้าเด็กอยู่จัง
ผมว่านะถ้าแม่ไม่ขี้บ่นอ่ะก็จะดูเด็กเหมือนกันนั่นแหละ
นี่ไงมาช่วยแม่เก็บเลย
ครับครับ โอ้แม่ครับ แล้วเขาได้บอกปะครับว่าจะกลับมาอีก
อืมแม่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเมื่อกี้แม่บอกให้เขากลับมาเขาก็ตอบตกลงนะ
แต่ผมว่านะเขาดูแปลกอะ หน้าตาก็ยังเห็นไม่ค่อยชัดเลย ชื่อก็ยังไม่รู้ ดูลึกลับแปลกๆจริงครับ
แต่แม่รู้ชื่อเขานะ แม่เขาบอก
ชื่ออะไรอะ
ถ้าแม่ได้ยินไม่ผิดน่าจะ ชื่อนิวละมั้ง
นิว
แล้วเมื่อกี้พ่อเรียกไปทำอะไรลูก
ใช้ไปขัดรองเท้าสิครับ ขัดจนวาวไม่รู้จะวาวยังไงแล้วส่องแทนกระจกยังได้เลย
หรอ แล้วคริสล่ะ
ทำการบ้านครับ เฮ้ยน้องใครเนี่ย ขยันจริงๆเลย ภูมิใจสุด
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พี่ชายจะขยันเหมือนน้องบ้างเนาะ
ๆนั่นน่ะสิครับ แม่
เอาไปเก็บล้างด้วยนะ
ได้ครับ แช่ก่อนนะ
โธ่ล้างเลยลูก
อ๋อขี้เกียจล้างอ่ะ
ล้างเล
ก็ได้ครับก็ได้
ย
ตื่นเช้าจังเลยนะครับ
ตื่นแล้วเหรอครับ
พี่ดูอะไรอยู่อะ
เปล่าครับ ไง
มองอะไรครับ
ดีใจครับ
ดีใจ
ที่มีเตอร์อยู่ตรงนี้
อะไรของพี่ฮิวเนี่ย ผมขอดูหน่อยนะครับ
จำได้แล้วเหรอครับ
นี่ เดี๋ยวนะครับ พี่ฮิวคือนิวงั้นเหรอ
ปกติเขาติวกันเครียดขนาดนี้เลยเหรอ
มึงเป็นห่วงพี่โจฮันเขาเหรอ
ก็ช่วงนี้พี่เขาทำงานเยอะนี่หว่าแล้วไหนจะต้องไปบอสตันอีก
พี่โจฮันอ่ะนะจะไปบอสตัน
ไปทำงานอ่ะ ถ้าตอนนี้พี่คิดว่าพี่กำลังแบกทุกอย่างไว้คนเดียวอะ ผมจะคอยอยู่ข้างๆพี่เสมอครับ
เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า มันเหมือนมีแรงดึงดูดให้เราได้พบกัน ถึงแม้ว่าเราต้องห่าง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรที่คอยนำทางให้เรา
ได้มาใกล้ กัน
ได้มีเธอดูแลไม่เคยห่าง
ได้อยู่ข้างกัน
มีแค่เธอคนนี้ก็อุ่นใจ
แค่ได้มอง
และได้รู้ว่าเธอนั้นปลอดภัย เท่านี้มันก็เพียงพอ
เป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่พาเธอเดินกลับมาหา สบตา มันแรงเกินที่จะต้านทาน เป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะว่ารักนำทางใช่ไหม คล้ายๆมีแรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องใกล้กัน ต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป